สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีโอ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องที่หลายๆคน ขอเข้ามาให้จัดอันดับ Weak Hero ที่แข็งแกร่งที่สุด วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอ ซึ่งจริงๆผมก็อยากจะทำมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าคือเวลาว่างในการดู Weak Hero สองเนี่ยมันยังไม่มีช่วงตอนนั้นอ่ะ คือผมอ่ะยังไม่ได้ดู Weak Hero สองทำให้ผมเนี่ยยังไม่สามารถจัดอันดับได้ ซึ่งตอนนี้ก็ดูจบไปนานแล้วแหละครับ แต่เพิ่งจะมีเวลาว่างมาจัดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิปกันได้เลย อันดับที่เจ็ด ผมขอมอบให้กับโกฮยอนทักเลยนะครับ ทำไมโกฮยอนทักถึงได้อันดับที่เจ็ดงั้นเหรอครับ โกฮยอนทักนะครับผมเป็นนักเทควันโดเลยนะครับผม แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาด้วยนะครับ และเขายังนะครับผมสามารถต่อสู้กับยอนชีอึนที่มีปากกาได้อย่างสูสีเลยนะครับผม ซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับผม แต่ก็ไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะนะครับผม ซึ่งในตอนสุดท้ายของซีรีส์นะครับผมโกฮยอนทักนะครับผมต้องเผชิญหน้ากับโดซองมกนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้สองแมตช์นะครับผมเขาก็แทบจะเป็นฝ่ายที่สู้ไม่ได้เลยนะครับผม ก็เหมือนเป็นศึกล้างชะตาของทั้งคู่เลยนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ผลสรุปของการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับผมก็คือโกฮยอนทักนะครับผมสามารถเอาชนะโดซองมกไปได้นั่นเอง โกฮยอนทักเก่งยังไงล่ะครับ โกฮยอนทักนะครับมีทั้งความแข็งแรง ความเร็ว และเขานะครับก็สามารถเอาชนะสหพันธ์ ห้าถึงหก คนได้เลยนะครับผมด้วยตัวเพียงคนเดียวทำให้ผมนะครับผมขอจัดอันดับเขาไว้ที่อันดับที่เจ็ดเลยนะครับผม อันดับที่หกผมขอมอบให้กับตัวละครนี้เลยนะครับ คิมกิวซูนะครับ คิมกิวซูนะครับผมมีความว่องไวที่สูงมากนะครับผมสามารถต่อสู้กับซอกแดและหลบการโจมตีของซอกแดได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะฮะและเขานะครับยังสามารถต่อสู้กับซูโฮที่ได้รับบาดเจ็บและชีอึนที่ช่วยกันลุมได้อย่างสูสีในตอนแรกเลยนะครับถึงเขาจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับแต่เขานะครับก็แสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้และมีความคล่องตัวที่สูงมากพอจะสามารถต่อสู้กับซูโฮที่ได้รับบาดเจ็บและชีอึนในสภาพที่เต็มร้อยได้เลยนะครับกิวซูเก่งยังไงงั้นเหรอครับกิวซูเรียกว่าต้องใช้ซูโฮในสภาพที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเนี่ยกับชีอึนในสภาพที่เต็มร้อยเนี่ยช่วยกันลุมถึงจะสามารถเอาพี่แกลงได้นะครับผมเลยขอจัดอันดับพี่แกเนี่ยไว้อันดับที่หกเลยนะครับ อันดับนี้ผมก็ขอยกให้กับเขาเลยนะครับคังอูยองนั่นเองครับคังอูยองนะครับถูกบ่งบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะเป็นนักสู้ ยู เอฟ ซี ในอนาคตด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าฝีไม้ลายมือของเขาเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับและเพราะอะไรทำไมเขาถึงได้มาติดอันดับที่ห้าของเรานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเอาชนะยอนชีอึนได้แบบขาดลอยเลยนะครับเรียกว่ายอนชีอึนที่มีอาวุธเนี่ยก็ไม่สามารถเอาเขาลงได้ในตอนเจอกันครั้งแรกเลยนะครับและเขานะครับยังเป็นเพียงคนเดียวนะครับผมที่สามารถยืนสู้กับซูโฮได้เลยนะครับถึงแม้เขาจะเคยพ่ายแพ้ให้กับซูโฮนะครับแต่ในรอบที่สองที่เขาเจอกันนะครับเขาสามารถยืนสู้กับซูโฮได้ค่อนข้างนานและเป็นฝ่ายที่เหมือนจะได้เปรียบในช่วงต้นนะครับถึงแม้เขาจะเป็นฝ่ายพลาดท่านะครับแต่เขาก็สามารถต่อสู้กับซูโฮได้เลยนะครับคังอูยองเนี่ยเก่งยังไงงั้นเหรอครับคังอูยองนะครับมีความแข็งแรงที่ค่อนข้างจะมากมีความเร็วและ reflex ที่ค่อนข้างจะไวขนาดยอนชีอึนนะครับที่ลอบกัดเข้ามาด้านหลังของเขานะครับโดยที่เขานะครับใส่หูฟังอยู่นะครับหันหลังให้กับยอนชีอึนนะครับเขายังสามารถหลบการโจมตีของยอนชีอึนได้ง่ายๆเลยนะครับทำให้เรารู้ว่านะครับเขาเนี่ยมี reflex การตอบสนองนี่ค่อนข้างจะรวดเร็วมากเลยนะครับแม้จะโดนเล่นทีเผลอผมเลยขอจัดอันดับของเขานะครับไว้อันดับที่ห้าเลยนะครับ อันดับนี้ผมก็ขอยกให้กับชายโรคจิตคนนี้เลยนะครับผมกึมซองเจนะครับผมเพราะอะไรทำไมกึมซองเจถึงติดอันดับนะครับผมเพราะว่านะครับกึมซองเจสามารถต่อกรกับโกฮยอนทักได้แบบง่ายดายเลยนะครับเรียกว่าโกทักหรือโกฮยอนทักเนี่ยแทบไม่สามารถทำอะไรกึมซองเจได้เลยนะครับแม้แต่สร้างบาดแผลนิดเดียวก็ไม่สามารถทำให้กับกึมซองเจได้เลยนะครับแถมหลังจากการต่อสู้กับโกทักเสร็จกึมซองเจยังต้องต่อสู้กับยอนชีอึนต่ออีกนะครับและก็เป็นฝ่ายที่เหมือนจะได้เปรียบและเกือบจะเอาชนะไปได้เลยนะครับแต่ก็ด้วยความประมาทของตัวเองก็เลยได้พ่ายแพ้ให้แก่ยอนชีอึนนั่นเองครับกึมซองเจเก่งยังไงงั้นเหรอครับกึมซองเจเรียกว่าเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับมีทั้งความแข็งแรงความเร็วความอึดเรียกว่ามีทุกอย่างเลยนะครับในตัวตัวเดียวทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมเลยขอจัดอันดับเขาไว้ที่อันดับที่สี่ครับผม มาถึงอันดับขวัญใจของทุกๆคนหรือหลายๆคนแล้วนะครับผมนั่นก็คืออันดับที่สามอันซูโฮนั่นเองครับทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในอันดับนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถต่อสู้กับนักกีฬาของโรงเรียนจำนวนห้าคนและมีไม้เบสบอลด้วยนะครับและเขานะครับยังเป็นนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ หรือ เอ เอฟ ซี ที่เกือบได้เดบิวต์เลยนะครับผมเขาสามารถเอาชนะซอกแด และลูกน้องได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับอันซูโฮเก่งยังไงงั้นเหรอครับอันซูโฮเนี่ยมีทั้งความเร็วความแข็งแรงความพลิ้วและ reflex ที่ไวมากเลยนะครับผมสมกับเป็นนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ เลยนะครับผมเขาเนี่ยสามารถต่อสู้กับนักกีฬาด้วยกันและสามารถเอาชนะได้เลยนะครับผมอย่างเช่นคังอูยองนะครับผมผมเลยขอจัดอันดับอันซูโฮไว้อันดับที่สามเลยนะครับผม อันดับนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือพักฮูมินนั่นเองครับผมหรือบาคุของเราทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในอันดับที่สองของเรานะครับเพราะว่าพละกำลังอันมหาศาลของเขามันมากขนาดที่สามารถจะล้มคนหรือต่อยคนให้สลบได้ในหมัดเดียวเลยนะครับผมพละกำลังของเขาเนี่ยมีมากพอจะสามารถต่อยกระจกหมวกกันน็อกจนแตกได้ซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้ยากมากที่จะทำได้แต่เขาก็สามารถทำได้ทำให้เขามีพละกำลังมากที่สุดในเรื่องเลยนะครับผมบาคุนะครับสามารถเอาชนะลูกน้องของสหพันธ์ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมไม่ว่าจะมาสักกี่คนเขาก็สามารถจัดการได้หมดเลยนะครับผมและบางคนเขาก็สามารถล้มได้ด้วยหมัดเดียวเลยนะครับผมเขาต่อสู้กับนาแบ็กจินได้อย่างสูสีเลยนะครับผมบาคูเก่งยังไงงั้นเหรอครับเรียกว่าสายพละกำลังแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะช้านะครับเขาก็มีความรวดเร็วพอจะสูสีกับนาแบ็กจินเลยนะครับผมและเขายังมีความอึดมากพอที่จะยืนรับแลกบัตรกับนาแบ็กจินได้เลยนะครับผมทำให้ตัวละครอย่างบาคุเนี่ยมีความครบเครื่องอยู่พอตัวเลยนะครับผมทำให้ผมนะครับจัดอันดับบาคุไว้ในอันดับที่สองนั่นเองครับ แน่นอนนะครับอันดับที่หนึ่งของเราก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนาแบ็กจินนะครับผมสมแล้วนะครับที่มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งในคลิปนี้นะครับเขาสามารถเอาชนะแก๊งชเวโยมานที่มีเจ็ดคนและมีอาวุธด้วยตัวคนเดียวและไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมเขานะครับยังเอาชนะลูกน้องของท่านประธานได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับผมและเขายังสามารถยืนรับหมัดของบาคุได้โดยที่ไม่ล้มเหมือนคนอื่นๆเลยนะครับผมเขาสามารถยืนแลกหมัดและเอาชนะบาคุได้เลยนะครับผมและหลังจากจบการต่อสู้นะครับเขาต้องเผชิญหน้ากับยอนชีอึนต่ออีกนะครับเขาต้องเผชิญหน้ากับยอนชีอึนในขณะที่ได้รับบาดเจ็บแต่สุดท้ายนะครับเขา ก็ยังสามารถเอาชนะยอนชีอึนมาได้เลยนะครับด้วยเหตุผลนี้ผมก็เลยขอจัดให้เขาเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน Weak Hero เลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะครับผมผมจะได้ทำคลิปให้มันดียิ่งขึ้นและจะพัฒนาการตัดคลิปให้มันดียิ่งขึ้นส่วนใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ต้องขอความกรุณานะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ